ตามสบายนะครับเพราะว่าเราตั้งใจมาให้ทานอยู่แล้ว เราไม่สละ ความตระหนี่ทีเหนียวของตัวเอง
ผู้ให้ของขวัญที่ ชื่อคุณ ก้อย ขอบคุณนกกระดาษครับ ไปสกลวันไหนไม่รู้เหมือนกันครับ
20 บาทไม่รู้เห็นคุ้มอยู่ เออ เชิญจ้ารูปหล่อสวยๆนะวันนี้ก็มาร่วมบุญร่วม้กุศลกัน
เอ ย ไม่อยากลุกเลย
บูชาดอกไม้ธูปเทียนด้วย
นอนดีมากเลย
จ้าแม่จ๋า นะ สาธุสาธุ ท่านก็ไปนั้นก็
มีอะไรจะเล่า
โชคดีนะจ้ะนานๆที่จะได้มาถึงวัดถึงวา
แล้วสวัสดีครับ
ได้เจอ
ที่700ครับ
หรือจะเก็บแบงค์เงินแบงค์ทอง
พ่อบอกว่า พ่อพูดในรถพ่อว่า ถ้าขายยาสีฟันหมดล็อตนี้ก็คือประมาณมันเหลือประมาณ20กล่อง20แพ็คอะที่มันเป็นกะลังอะ ใหญ่ๆอะ ถ้าขายหมดพ่อว่าพ่อจะพาไปซื้อรถเลยพ่อ อย่างที่อะ รีบแต่งหน้าดีกว่าเราจะได้นอนโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณปาบี้นะครับ ที่ส่งรถไฟให้ รถอะไรนะ รถใหญ่ ปักตะกร้าเลยรอคนเข้ามาก่อน ฝากกดแชร์ด้วยนะครับรู้สึกว่า วันนี้คนจะ ดูน้อยกว่าปกติรถยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่แน่นอน ที่ ตัวทีทองนะครับ นี่ทางวัด
ขอบคุณดอกกุหลาบครับ
ที่ไม่ต้อง มีราคา
ยินดีด้วยยังไม่ได้เลยมายินดีอะไรงงมาก
มีมาก
พ่อพูด
มีน้อย
พ่อพูดจริง
มันก็มากขึ้นเองจ้ะ เพราะว่าทานน้ำกินจบนะแต่ตัวก็กินขาด ภาวนาญาติอนุโมทนจิตขาวขอหมดนะหมดเตียง
แล้วรอคน1,000ขึ้นก่อนเดี๋ยวผมปักตะกร้าเลย
นะครับ เอาจับจองมองหาที่นั่งเอาเองนะก่อนที่จะไม่มีที่นั่งหรือจะ เราได้เตรียมสร้างบุญสร้างกุศล ปิดทององค์พระตักบาตรประจำวันเกิดก็สนุกสนานกัน
ช่วงนี้คนดูทีวีอยู่ รถสิบล้อ รถเบนซ์ พ่อจะซื้อคัน30 ล้านให้อ่ะ แบบรถสปอร์ตไปเลย แล้วก็ใส่สเกิร์ตด้วยเพื่อกันชน แล้วก็ใส่ เรียกว่าอะไร 20เจอกัน เราดูหัวท้ายแต่ก่อนยาสีฟันใช้ดีมากขอบคุณครับใส่ถ่าน เราเจอบ้านโคกใหญ่บ้านฟอร์เรนเหรอฟอร์รารี่ แม็กลาเรน800แล้ว800แล้วจะ900แล้ว1,000คนผมปักตะกร้าเลย ไม่ได้ขายยาสีฟันนานละ907คนนั่นแล้วมาขอบคุณค่ารถสีเขียว พ่อจะกล้า ผมขับให้พ่อดูละ ขับใช้รีโมทถัง แล้วก็ดีฟอะไรเงี้ย รอซื้อเลขทะเบียนรถ น้องไม่รีวิวอ่ะ คีบเหรอ ยังไม่ได้โพสเลย เขายังไม่ให้โพสเลย อันนี้ผมใช้แบบสูตรกลางคืนนะ เพราะว่า มันกันแสงแดดไง คือที่ผมลองใช้นะผมอยากลองว่าถ้าผมใช้ไปแล้วมันจะ สิวขึ้นไหมขึ้นแบบใช้วันหนึ่งแล้วตอนเช้าสิวขึ้นอะไรเงี้ย
ปิดทองหลวงพ่อ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจ
มันก็ดีอ่ะ
นะ
แล้วมันก็แต่งหน้า
ก็ขอเชิญได้ตลอดเวลาเราจะเปิดไปเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับไม่ต้องมีราคาค่มอบงานไม่ว่าจะเป็นทองคำเปลวหรือดอกไม้ธูปเทียนแล้วแต่
ติด ติดผิวหน้าแล้วด้วยผิว ครีมทาหน้าสีเดียวกันเลย
จะอธิษฐานขอเชิญนะครับ
ขออะไร ขอบคุณที่เอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปกับพี่ท็อปให้นะ <laughs> ถ่ายรูปติดวิญญาณอ่ะ คิดถึงตัวเองวันนี้เล่นอยู่ชัยภูมิครับ ขอบคุณนะครับดอกกุหลาบไว้แบ่งไว้ส่งให้พี่เจ๋งเป้งบ้างก็ได้ โดยสารตัวที่สะดุดมากตบแรงมาก มันไม่แรงนะตบว่าผมตบไม่มีเสียงเฉยถ้าผมตบไม่มีเสียงจะเป็นอย่างนี้ โอ้ย กำลังดูหัวท้ายอยู่กำลังมาอ๋อ นาที บุรีรัมย์ลูกอ๋อเมื่อกี้ผมพูดอยู่ไหนนะ เมื่อกี้ผมพูดไหนอะ เอ็นดูของพ่อ เอ็นดูพ่อ สุรินทร์15ขึ้นแสดงไหมครับ15อยู่ไหนอะผมยังไม่รู้เลย เฮ้ย1,000คนแล้วถ้า1,100คนผมปักเลยอะ15ไม่รู้รู้18คนละ เล่นที่ขอนแก่น ขอนแก่น ไม่รู้ว่าผมเตยลาไหมนะ ไม่แน่อาจจะขึ้นอยู่ประมาณ16ผมต้องไป รายการอะไรนี่แหละกับพี่ท็อปครับ1,000แล้ว ปักเลยแล้วกันเนาะ เราเอาแบบไหนดีอ่ะเราเอาแบบทุกรุ่นเลย ตั้งแต่1หลอดจนถึง6หลอดไปเลย ปักแล้วครับปักแล้วครับทุกคนแต่อันนี้ขายดีมากเลยได้3หลอดอะ เอาปักตะกร้า3หลอดไปแล้วกัน 14ไปงานมขไม่ได้ไปครับ อุ้ยขอบคุณครับ กดเร็วจังเลย กดเร็วมาก ทำไมของแม่ไม่ขึ้นแจ้งเตือนเลยครับต้องกดดูครับแม่ ขอบคุณทุกคนนะครับถ้าวันนี้ผม รอบก่อนผมทำยอดเท่าไหร่นะ ถ้าวันนี้ผมทำยอดทะลุแล้วผมจะไปอวดพ่ออีก แล้วผมก็จะไปขอตังค์พ่อด้วยเอาไปเที่ยวขอนแก่นพวกนี้ มีงานที่ยโสไหมครับมีโปรไหมโปรช่วงนี้ยังไม่มีครับมันจะหมดอะไรนะ มันจะหมดอายุก่อนไหมของเก่ายังไม่หมดเลยไม่หมดแม่ไม่หมดของเราใช้ได้5 ปีเลยนะครับรับประกัน5 ปีเลย <laughs> ไปเจอเซ็นทรัลขอนแก่น จะไปหาตีแบด ไปหาออกกำลังกาย เพราะว่าจากนี้กลับก็ไม่ไกล
20 บาทนะคุณแม่เด้อ20 บาทใช้บัตรยกมือฝั่งนู้นครับผม ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมสนับสนุนกิจกรรมตักไก่ปลาพาโชคของน้องๆทีมงานเยาวชนวัดสะบดบ้านท่าม่วง มีสิ่งประการใดที่น้องๆเยาวชนนะครับปฏิบัติไม่เรียบร้อยหรือขาดตกบกพร่องประการใดในฐานะของผู้บรรยาย
ยาสีฟันใช้ดีมากขอบคุณครับปานันเต โชว์สินค้าด้วยลูก ผมลืมมาลงจากรถอ่ะ
แถวยาวก็นาวาตะวันออกกันมากมายนะครับน้องๆอาโชค นาวายังเหลืออีกเพียบที่จะได้ทุกคืนนะครับ คณะกรรมการวัด
ไม่เป็นไรครับทุกคนรีบกดนะเพราะผมลืมเอาสินค้ามา ถ้ามันปลิวก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าตะกร้าปลิวไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าค่อยเอามาใหม่
ไป ได้ครับ วัววัตถุด้วยเป็นตัวดี
ขอบคุณครับ
แก้วหอระฆัง
แปะรูปผมก็ไม่ได้บันทึกใส่เครื่องนี้อีกผมลืมเมื่อกี้
น้อง
ลืมทำผมก็เลยกดไลค์เลย
ทีละเล็กทีละน้อย ไม่ว่าจะปิดทององค์พระประธานประจำวันเกิด หรือจะไปร่วมเล่นนะ ในกรม วัดขอบคุณครับ พี่น้อง
ยกลังมีไหมครับมีครับ
ทุกที่ทุกคนที่
ยกกี่ลังดี ยก2 ลังเหรอ
วันนี้เป็นวันที่4และเป็นวันสุดท้าย
วันนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักอะไรนั้นที่เขาชอบแบบไปขายของกับอะไรกับพี่ยาที่แบบเอาสินค้าตัวเองไปขายแบบว่ามันดีไหมมันอร่อยมันสมราคาไหมแล้วทีนี้ผมดูไปมีพี่คนนึงเข้าไปอันนี้นี่แหละผมก็เลยดูไป เลยเห็นข้างหลังเสื้อ ใหม่ล่าสุดนี่แหละสีขาว ของผมอ่ะแล้วผมก็เลยเอ้า ทำไมมันคุ้นๆจังผมก็เลยรีกลับเข้าไปดูอ๋อใช่จริงๆด้วยแม่เขาใส่เสื้อผมด้วย
เป็น
แต่ไม่รู้ว่าแม่เขาอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ยกมือสองข้างเนี่ยป้าโตเจ้าของพัดลมก็จบผู้งามในระบาดเนี่ย โอ้เฮ็ดบุญได้หลายได้เทิงผ้าไหมได้เทิงพัดลม
กดแล้วครับ3กล่องขอบคุณครับท้องเสียหายยังครับยังครับผมกิน
อยู่บ้านไหนครับ
ตอนนี้ช่วงนี้ผมถ่ายแบบ
ครับ
ถ่ายเร็วอะ
หมอลำโอ้ใหญ่ นางสาว
ก็เลยจะพยายามไม่กินอะไรที่มันแบบ เป็นของเผ็ดของอะไรเมื่อกี้ก็กิน อะไรกินข้าวครัวหรือเปล่าเป็นอ่อมนี่แหละไปเข้าห้องน้ำตั้ง4รอบเนี่ย
เรียนเชิญนะคุณแม่เด้อ20 บาทครับ20 บาทฟ้าในผ้าขนหนูครับผม ผ้าขนหนูผืนงาม ไปแล้วครับไปแล้วผ้าไหมทั้งหลายแล้วพ่อเด้อจักรยานก็ยังครับผม
พ่อมาขายเร็ว
พ่อก็ไหว้พระก่อน
พ่อขอยาสีฟันหน่อยครับ
ยาสีฟันไม่มี
เอาอยู่ในรถไม่มีเหรอครับ
เมื่อวานนี้แม่เอาไปหมดแล้วซองแม่พ่อแม่อยู่ อุบลเอาไปแล้วสองหลอด
ขอแค่กล่องก็ได้ครับขอแค่ตัวยาสีฟันก็ได้ บ่เจ็บที่ เสียงลงพื้น มันไม่เจ็บ มันนุ่มจะตายนี่ ยาธาตุน้ำขาวตากระต่ายบิน รีบกินน้ำบุญ ไปหาน้ำร้อนมาจะได้ ตอนนี้ยอดเราเท่าไหร่แล้ว อุ้ยเร็วมากเลยขอบคุณครับขอบคุณนะครับผมตอนนี้ไป19ออเดอร์แล้วเร็วมากเลยไม่ถึงนาทีเลย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณแบบพี่ใหม่วัชรีขอบคุณครับ <laughs> มาก่อนที่มันจะถึง3 ทุ่มเนี่ยมาขอ100บ้านเลยอะท่านถึง100บ้านนะ จะขอบคุณแบบพี่ใหม่วัชรีทุกวันเลย สั่งไปแล้ว3หลอดขอบคุณครับต้มไก่แซ่บบอ วันเล่นอยู่เดชอุดม อร่อยครับ สมไปลอย รีบซื้อค่ะแม่แม่เดี๋ยวตะกร้าปิวใช่ครับเพราะว่าวันนี้สินค้ามา ตบแรงจังพี่บูเต้แรงกว่านี้ เอ็นดูแปลก สั่งแล้วครับ